สบายดีสวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พามาเลาะเล่นข้างๆร้านนี่แหละพี่น้องบ่มีเวียก <laughs> ลูกค้าบ่ค่อยมีตอนนี้ โอ้อากาศลมเริ่ม หนาวแล้วพี่น้องอยู่นนทบุรีเนี่ย ฝนตกพี่น้อง เห็นบ่ฝนตก มืดลมหนาวหัวลมออกแล้ว บ้านเฮาก็คือสิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากเมื่อบ้านเลยหาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง คิดฮอดบ้านแล้วบัดนี้หัวลมออกแล้ว คิดฮอดบ้านอยู่บ่ เออ แม่ เฟซบุ๊ก พี่น้อง เลาขี้อายบ่กล้าเว้า <laughs> นี่แหละ ลูกน้องก็ออกไปแล้วคนหนึ่งอยู่สองคนตอนนี้ หาผู้มาซอยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ร้านก็บ่ใหญ่ปานใดนะ ตอนนี้ลมกำลังหนาว เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วอยู่บ้านเฮาก็ตอนนี้ก็ลมเลยพี่น้อง มืดฟ้ามาฝนมาแล้ว บ่ายสามแล้วตอนนี้พี่น้อง อ้าเห็นลม ลมหนาวแล้ว คิดฮอดบ้านแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว เข้ามาเบิ่งน้ำ บรรยากาศข้างๆร้าน โอ้นกเจ้าพี่น้อง มากินหอย อยู่นนทบุรีพี่น้อง แถวใกล้ๆโรงพยาบาลไทรน้อยเด้อไผสิมาเล่นมาเที่ยวอะ มาหาได้เด้อพี่น้องเด้อ นนทบุรีโรงพยาบาลไทรน้อย พาชมบรรยากาศ
มันจะมีไข่หอยเชอรี่
กำลังมืดฟ้ามืดฝน
ฮะมันจะมีไข่หอยเชอรี่
ไข่หอยเชอรี่ได้นั่นน่ะ อยู่สองคนลูกน้องก็ออกไปแล้วคนหนึ่ง ก็กลับบ้านพี่น้อง เวลาร้านก็ประมาณนี้แหละ พูดพี่น้องกอหน่อไม้เห็นบ่กอหน่อไม้ ว่าสิไปลักเอาหน่อไม้เขาอยู่ <laughs> ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปลักเอาหน่อไม้เขาบ่วะฟังนะฟังนะพี่น้อง เออ มืดฝนอยู่แล้ว จั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปของเราเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs>